ยาวแปดเมตร
ว้าว
อืม
นี่ต่อ
ของจริงของจริง
นี่ ได้ได้เราจะพาเพื่อนบ้านมากินด้วย
เมื่อโลกต้องการใบกระท่อม ผมกระท่อมแมน
มาสายเก่งอยู่แล้วผมมาสายเก่งอยู่แล้วจะกลัว
เออ
อย่าเอ้ยหมาล่าหมาล่าคุกุ่น
อะไรล่ะ
เฮ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคุณหันหน้ามาหากล้องก่อนโอ้
โอ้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 
รูดก่อนมึงต้องรูดก่อนรูดเลย
อืม
กัดเนื้อไปด้วยกัดเนื้อลงไป
โอ้โห พี่หมูพี่ ไปไหนเนี่ย
ไปเอาเตาดิเอาอีกแล้วยังไม่ได้ล้างอีกแล้ว
มาทำอะไรครับพี่
มาเอาเตาดิ โอ้โหสภาพยังไม่ล้างเตาเลย
เตาเน่าๆไม่ได้ล้างด้วยวันนี้เราจะทำอะไรกินพี่
ซี่โครง อืม
ซี่โครง
เดี๋ยววันนี้เราจะไปซื้อซี่โครงมานะครับผมเอาแบบว่าความยาวก็ประมาณจากตรงเนี้ยจากตรงนี้เลยดิมาถึงนี่เลย
โอ้ยาวขนาดนั้นเลยพี่
จริงคือแบบยาวมากนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะทำซี่โครงกันนะครับผมแต่ว่ามันจะไม่จบที่การทำซี่โครงธรรมดาทุกคนเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะพาเพื่อนบ้านมากินด้วยโดยที่วิธีการกินเนี่ยอาจจะแปลกประหลาดนิดนึงนะครับผมต้องรอชมแต่ว่าอันดับแรกเลยไปมึงยกกลับบ้านก่อน
โอเค
แล้วกลับยังไงเนี่ยมึงดูดิ
คลิปที่แล้วพี่ถือมายังไง
กูก็ถือมาอย่างนี้แหละ
เออคลิปคลิปนี้พี่ก็ถือกลับอย่างนั้นแหละ
แล้วกู เย้ยแล้วกูก็ถือกลับคนเดียวด้วยไปกลับเพื่อนไป
อ่าโอเค
อ่ะวันนี้เตรียมอะไรบ้างครับเชฟปื้ม
อ๋อ
มีอะไรบ้างครับวันนี้
เหมือนเดิมนะครับเครื่องปรุงของเราสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ
อ่ะ
ผงนัว
มีผงนัวหนึ่งละอ่ะ
ใช่แต่ว่าวันนี้เมนู
แล้วก็ เออเราจะทำเมนูอะไรลืมถามเลยตามที่เห็นหน้าปกเลย
ตามที่เห็นเลยก็คือ
ซี่โครง
ซี่โครงยาวแปดเมตร ยาวแปดเมตร
ว้าว
อืม
นี่ต่อ
ของจริงของจริง
นี่ ได้ได้ได้นี่ได้
วันนี้เราจะย่างแบบ ทั่วไปนะ
ยังไง
ไม่ได้หวือหวาอะไรอาจจะไม่แบบ ว้าวสักเท่าไหร่ก็จะมีสามเกลอครับมี รากผักชี
อ่ะ รากผักชีแล้วหนึ่ง
อ่า
เอาแค่รากนะแล้วตัวผักชีอ่ะไว้กินแก้ม
เอาไว้เอาไว้กินแกล้ม
อ๋อแล้วก็อันนี้อะไร
ใช่ แต่แต่ปกติเรากินเรากินใบไม้เราจะไม่ค่อยกินอะไรไง เราจะชอบกินใบไม้แบบต้มอะไรเงี้ย
อืม แล้วใบแล้วใบไม้วันนี้มีไหมครับ
วันนี้ไม่มีครับ
เฮ้ยพลาดได้ไงวะ
อ่ะลืมบอกอันนี้คือพริกไทย
อ่าพริกไทยดำ
ไทยเม็ด นะพริกไทยดำ
พริกไทยดำนะครับแบบแห้งนะ
แล้วก็ กระเทียม สักสองสองหัวนะ
ไอ้ปื้มแต่พี่เคยซื้อมากินนะไอ้ไอ้เนี่ยพี่เคยซื้อมาตอนเมื่อประมาณปีสองปีที่แล้ว
อ่า เป็นไงพี่
อ่า ซื้อมาตอนนั้นอ่ะประมาณแปดร้อยกว่าบาทไอ้นี่แหละแต่นี่เราไปซื้อมาที่ตลาดเท่าไหร่นะสองร้อย
อืม สาม อ่าสองร้อยสามร้อย
ประมาณสองร้อยแบบ
ประมาณนั้น
หายไปไหนห้าร้อย อ่ะอันนี้เดี๋ยวเราใส่นะครับผมสำหรับ เขาเรียกว่าเครื่องหมักแล้วกันนะ
อืม
โดยที่นี่เลยนะครับผมวันนี้เนี่ยเรามีอ่าเป็นตัวซอสบาร์บีคิวนะครับนี่ไม่ไม่ไม่โชว์โลโก้นะเพราะว่าไม่รู้ว่ายี่ห้ออะไร
ใช่
<laughs> นี่แล้วก็วันนี้
เขาไม่ได้จ่าย
นี่วันนี้จะมีทีเด็ดด้วยนะครับผมจะมีเป็นเขาเรียกว่า
เอามาทำไม
เป็นเหมือนการทำโทษ
เอาเอามาทำไมก่อน
เขาเรียกว่าถ้ากินดีๆแล้วโลกจะไม่จำไว้ปื้มอ่าวันนี้เนี่ยเราจะมีซี่โครงอร่อยๆให้นะครับผมโดยที่
อ๋อ กินดีๆโลกไม่จ
โดยที่แบบว่าถ้าสมมติว่ากินเฉยๆเนี่ยมันจะไม่อร่อยเว้ยนี่เราจะมีเครื่องเคียงให้นะครับผมมีแต่นมข้นหวานนะครับผม แล้วก็จะมีนี่เป็นอ่าเป็นเหมือนช็อกโกแลตแล้วนี่คืออะไรวะปื้ม
ำอ่าท็อปปิ้ง เอาไว้ตกแต่งหน้าไอศครีมอะไรพวกนี้
อ่าสักอย่างนะครับผมแล้วก็จะมี อีกอันนึงนะครับผมนี่เลยนั่นก็คือหม่าล่านะครับหม่าล่า
แล้วแล้วแล้วนี่คือเอามาทำอะไรอะพี่เอามาทำยังไง
เอามากินไงเอามากินแบบว่า
เอามาทาเหรอ
ไม่เอามากินแบบว่าเป็นเหมือนการเสี่ยงโชค
เสี่ยงโชคมีการเสี่ยงโชคด้วยเหรอ
อืม ใช่จะมีการเสี่ยงโชคสำหรับวันนี้ครับผม
โอ้โหผมชอบเลยเรื่องการเสี่ยงโชคเลยผมก็ชอบเลย
เฮ้ยเดี๋ยวนี่
เรื่องดวงนี่ผมโคตรโคตรแข็งอะบอกเลย
ไหนลองเล่าซิมีอะไรอ่ะ เอาไม่มีอ่ะ
ช็อต
เอา
<laughs> อย่าชงอย่างนี้สิ โอเคเดี๋ยวตำเดี๋ยวตำเครื่องกันดีกว่า
โอเค เออ
นะให้พี่หมูสาธยายไป
นั่งตามไป
อ่ะ
ไร้สาระจริงๆเลย
นะ
แหมเสร็จเรียบร้อยยังไงต่อทีนี้
เรียบร้อยครับ หลังจากที่เราตำเสร็จแล้วเราก็ เอานี่ตัก
เอามือตัก เยี่ยมเลยเอเวนเลย
ตักแล้วก็มาคลุกกับ
อ่า
ซี่โครงของเราโอ้ยเหี้ยน่ากินน่ะ
ก็คือเป็นการถ้าเป็นบ้านเราเขาเรียกเอือบนะ
อืม
เออเอือบหมูหรือว่าเป็นการหมักหมูนั่นเองนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเอาซอสหอยนางรมตามนะครับมีหอยนางรม
นางลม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 
อ่ามีซอสหอยนางรมด้วยแล้วก็มีฝาเขียวนะครับแล้วก็น้ำตาลน้อยนึงนะครับใส่เข้าไปเชฟปื้ม
ซอสหอยนางรม
อืมกำลังดีกำลังดี
ฝาเขียว
โอ้โหโอ้โห อ่ะ
น้ำตาลน้อยหนึ่ง
ไม่มีแมงวันด้วยเหรอเชฟปื้มใส่แมงวันด้วยเหรอ
ใช่อันนี้ก็คือวิตามิน
อ๋อ
ที่เราไม่ต้องการ
แล้วมีตัวเดียวด้วยนะความหมายอะไม่รู้มาจากไหน
อืม หนีฝนมาแล้วก็ก็โคเลโคเล
อ่าแล้วก็เดี๋ยวพลิกฝั่งไปฝั่งนู้นด้วยนะครับผม
ใช่ครับ
อ่ะพลิกไปครับผมนี่ทีนี้เรามา
โอ้โหฝั่งนี้อุ้ย
ระวังระวังระวังเดี๋ยวเปื้อนเดี๋ยวเปื้อนเดี๋ยวเปื้อนนี่แล้วก็หมักหมูไปครับผมแล้วก็น่าจะใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับหลัง
อืม นี่ ใช่
หลังจากนี้เนี่ยเราไปติดเตากันก่อนดีกว่า
อืมวันนี้พี่จะติดเตาไหม
นะครับเรา เฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวเราติดไว้เลยแล้วก็ไปไปเจอกันตอนย่างเลยดีกว่า
ได้ โอเคเพราะว่ารอบที่แล้วพี่หมูติดเตาไม่ติดนะครับหาเมียไม่ได้
เขาใช้เตาแก๊สกันแล้วไอ้หนุ่มเดี๋ยวนี้
อืม
เออ หมักไปนะครับผม พร้อมอย่างเชฟปื้ม
ไปเลยพี่พร้อมละพร้อมมานานละ เพราะว่าตอนเนี้ยดูครับทุกคน
ทุกวันเลยนะเอาจริงนะช่วงนี้จะถ่ายคลิปทีไรฝนตกทุกทีเลยนะครับผมมาทุกคนวิธีการเอาลงนะครับผมก็ไม่ยากครับ
ฝน
นี่
ก็เฮียแหละ
เสร็จแล้ว วิธีการเอาลงไง เดี๋ยวสไลด์ก่อน
เละไหมล่ะทีนี้
เฮ้ยไม่เละไม่เละนี่สไลด์สไลด์
เอาเรื่องดูครับทุกคน โอ้โหเต็มพอดีเลยอ่ะ
เป็นไง พอดีอยู่แล้ว ต้องบอกว่าน่าจะใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงแต่ว่าก่อนหน้านี้ผมว่าฝนตกแล้ว เอาไงดีปื้มถ้าฝนตกแต่ไม่เป็นไรเราเรายกไปย่างตรงนี้ก็ได้นะ
รีบเร่งอ่ะ เออเราเราย่างในร่มร่มกันเลย นี
อื่ ม ดูมีสีสันนะแล้วก็ดูมีฝนด้วยตอนนี้มึงดูดิ พายุเข้าเลยปื้ม
ลม ลมอย่างแรง
ลมแรงมากโอ
เข้าสู่ขั้นตอน้ไหนแล้วครับ
ย ก็เป็นในช่วงของการทาซอสหมักพิเศษของเรานะครับผม ต้องเรียกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราซื้อตัวซอสมาก็จริงแต่ว่าเรามาปรุงเพิ่ม
อืม
นะเรามาปรุงเพิ่มนะครับ
บอกสูตรได้ไหม
สูตรเหรออยากทำขายนะแต่ถ้าวันนี้อร่อยเนี่ยเดี๋ยวทำขายไหม
เฮ้ยถ้าทำขายได้นี่ก็โอเคนะ
นั่นเลยก็เราจะทำขายนี่ไงใครอยู่ที่แถวลำลูกกาคลองกับคลองแถวเนี้ย
เออ ของสี่ของห้า
เออคลองสี่คลองห้าธัญญะอะไรเงี้ยเดี๋ยวไปส่งเพราะว่านี่ไงพี่ปื้มพี่ปื้มมีรถแรง
เออ ไรเดอร์อยู่แล้วครับท่าน
เดี๋ยวลองดูถ้าวันนี้อร่อยเนี่ยลองขายดูก็ได้นะแต่ดูแต่ก็ดูดีนะดูดิได้นะ
ก็ อืม เลยโหสวยจัด
อืม โอเค
มา เดี๋ยวยก
เดี๋ยว
ยกเตาย้ายเข้าไปข้างในเดี๋ยวฝนเริ่มมาแล้วดูดิ
ไปย้ายสถานที่
อืม
เชฟ
ว่าไงครับ
ตกเรียบร้อยครับมึงดูสภาพนี้จะตกแล้วแดดจะไม่มีแล้วเนี่ย
ก็วันนี้ก็ตามสภาพครับ เราต้องยอมรับจริง
ไหนวะหมูไม่เห็นอะไรเลยวะ
ๆ <laughs> ดูดิ
ฮะ
ผมไม่เห็นอะไรเลย
ไม่อะไรอ่ะ
เหี้ยเลยพลังใบ ลองดูบน
กระท่อมแมน
มึง มึงมาพลังใบตอนที่แดดไม่มีอ่ะนะ
กระท่อมแมน
เมื่อโลกต้องการใบกระท่อมผมกระท่อมแมน
ทุกคนดูทุกคนทุกคนดูหมูครับนี่ล่าสุดคือใส่ฟอยล์ไปแล้วนะครับเพราะว่า
เฮ้ยเมื่อกี้ซื้อมาเยอะกว่านี้
มันไม่
หมูไหม้ <laughs> โอ้โหเรียบร้อยเชฟปื้ม
ถือเนี่ยอะไรทีเดียว
ไอ้เอ้ยแล้วมึงดูหมูแล้วตอนนี้คือแบบว่ากำลังย่างอยู่แล้วแบบมึงดูสถานการณ์ด้วยนะ
เมื่อโลกต้องการใบกระท่อมผมกระท่อมแมน
อะไรเนี่ย
ดูดฟัน
เหนื่อยกับมึงจริงๆเลย
ดูดูจะอ้วน
ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงดูดมึงดูดรุ่นอะไรเนี่ยยี่ห้ออะไร
ไอ้เหี้ยตามมาบิน
กูถึงว่าแล้วไม่ผอมเหมือนคนอื่นเขาเขาผอมกันหมดมึงอ้วนคนเดียว
เออวะ
เอ้ยอ่ะเสร็จแล้วทุกคนขอดูหน่อยแล้วกันนะ
เฮ้ยได้ดิ
ไอ้ไม่ใช่ดูหมูไอ้เหี้ย
เล่นอะไรเนี่ยเล่นอะไร
แป๊บนึงนะกูหาที่แกะไม่เจอ
โอ้โห
โอ้โห
โอ้
ติดทั้งฟอยล์ไอ้เหี้ย
ย
โหยนี่คือฉ่ำน่ากิน
ไม่ติดติดทั้งฟอยล์ไอ้สัส
ไม่หมดเลย อันนี้เขาเรียกหมูโกโก้
ดู
เออหุ้ยเราเราแม่งแบบไอ้นี่นานเกินว่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเคลียร์ก่อนเคลียร์หน้าเคลียร์หน้างานก่อนไม่อยากทำขายนะแต่ถ้าวันนี้อร่อยเนี่ยเดี๋ยวทำขายไหม ได้กินไหมวันนี้
อะไร ก็ซอยอยู่ยำอยู่
เขาให้ผ่าตามซี่โครงไอ้ที่มึงจะซอยทำไมเนี่ย
ขอโทษครับเพื่อนไอ้สัตว์
เออเอาเริ่มเลยนะ
มา
เรียบร้อยนะครับผมสำหรับหมูครับหรือหมูอะไร
หมูคลองเตย
หมูนรกดีกว่าไอ้เหี้ยหมูคลองเตยอย่าไปพูดถึงเขา
อ๋อ
เขาดีแล้วเขาดีแล้วนี่
<laughs>
หมูนรกเพราะว่าไอ้ไอ้ที่ดำๆนี่ไม่ใช่อะไรนะ
ช็อกโกแลต
เออมันเป็นช็อกโกแลตเราทาช็อกโกแลตเข้าไป
นี่ มากินได้นะ
เอ๊ะเดี๋ยวลองชิมดู
เออ
กินเข้าไปหมดไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยจริงวะ
กินเข้าไปอีกกินเข้าไปอีกเฮ้ยเล่นแล้วเล่นแล้วกินได้เออ
จริงวะ ไอ้เหี้ยจริง
ช็อกโกแลต
ขมจริง
เฮ้ยผ่านไปเลย
เอาแบบซอเบต์นะ
ใช่ใช่แบบซอสเลย แค่นุ่มจริงเห็นไหมแค่
เฮ้ย
แค่เสียบก็นุ่มแล้ว
มีดโคตรคม
แต่ไม่หมูมันนุ่ม
อ๋อ
เออหมูมันนุ่มเออ
มีดมีดคมกว่าบ้านพี่
เฮ้ยเปรียบเทียบอย่างนี้ได้ไงวะ
เออ ไหน
เว้
เฮ้ย
ย
โอ้โห
อุ้ย
เกือบไปแล้ว
อุ้ยนี่ อยู่นี่เลยใจ
เกือบไปแล้ว
โอ้เกือบไปแล้ว
ซอเบซอเบ
คุณเหนื่อยว่ะคุณเหนื่อยแทนมึงว่ะจริงนะ เหนื่อยแทนว่ะเฮ้ยแต่แต่ดีแต่ดี
เนี่ย เราก็จะหันมาอย่างงี้
เออหันมาหันมา
ไม่เดี๋ยวก่อนนะ
อะไรอ่ะ
มึงไม่เอาที่คีบมาให้กูแล้วกูก็ต้องจับร้อนไง
ไม่เป็นไรกูเดี๋ยวไม่มีที่คีบไงเดี๋ยวกูไม่มีที่กิน
เอาละ
เอออันนี้ไว้คีบกิน
อ๋อกูก็เป็นซอเบย์ใช่ไหม
อ่า ไปลองแท้ก่อนนะ
กูไม่กินละทีเนี้ย
อ๋อ
มึงอย่าเรียกลองเรียกกินจริงโอ้โห เป็นไงวะ
อร่อย
เนี่ยพอกูจะกินเนี่ยเมื่อกี้มึงกัดฝั่งเนี้ยพอกูจะกินมึงก็มากัดฝั่งเนี้ย
อร่อยดีคนเดียว
มึงก็กินชิ้นใหม่ดิ ชิ้นตั้งยาว อืม
เฮ้ย
เฮ้ยอร่อยดิ
กระดูก
เอาอีกแล้วเรื่องอีกแล้ว อร่อยเยอะ
ปกติคนดูทางบ้านเขาบอกเชฟจางไปหน่อย
อืม
เขาเล่นเหมือนเขินอ่ะ
เก่งเชฟยังเชฟมือใหม่อยู่
อืม
เป็นตากล้องก็มือใหม่ตอนเนี้ย
อืม
พอเป็นทอนให้ถ่ายปุ๊บก็สั่นเหมือนเจ้าเข้าอ่ะของของหมด
เติมมาแล้ว หม้อเบลเลอร์เลย
เอาเข้าเกมเนี่ย
โอเคครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปแข่งเกมกันดีกว่าครับผม let's go
นี่ครับผมเอ้วันนี้เนี่ยเราจะมีเกมมาให้เล่นนั่นก็คือวงล้อมหาปลัยมดต้นจะอยู่จุกกู้จุกกู้
อืมเหมือน
ทำไมมันชื่อยาวมันชื่ออะไรชื่ออะไรนะพี่ฟังไม่ทัน
ใช่ ไม่ทันเหมือนกันได้รอบเดียว ไอ้วงล้อเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าเป็นเหมือนท็อปปิ้งให้เรากินแล้วกันเพราะว่าตอนนี้เรากินแบบธรรมดาไปแล้วไงมันอร่อยแล้ว
อืม เอาจ้ะ อิ่มแล้วด้วย
อืมถ้ากินอร่อยมันจะไม่สนุกเชื่อกูวันนี้เราเลยจะมีกันเนี่ยอ่าเป็นของนะครับผมเหมือนที่ผมบอกไปนี่จะมีตั้งแต่ หม่าล่า มีพริกป่นเออแล้วก็จะมีเขาเรียกว่าเป็น นมข้นหวานแล้วก็มีท็อปปิ้งด้วยนะครับ โอ้โห เริ่มเลยเริ่มที่มึงเลยดีกว่าพี่แมน
ฮะ
นั่นแหละก็มาละ
โหคุณก็รู้ผมคิวผมว่าจะออกกล้องได้
ไม่เป็นไรขอแค่จิ้มทีเดียว
วงล้อของอะไร
กูจิ้มให้ เริ่มแล้วครับทุกคน เริ่มแล้วครับ พี่แมนพี่แมนยังไงครับ
แต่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 
พี่แม่ได้
เฮ้ย
อ้ายอ่ะ
พี่แมนได้ท็อปปิ้งว่ะ
ท็อปปิ้ง
นี่ไง
<laughs> ท็อปปิ้งกับหมู
หวานฉ่ำเลย คุกดีกว่าเชื่อกูมันจะได้ติดเออจุ่มเข้าไปเลยเออหมุนหมุน
เออได้
หมุนเข้าไป
เยอะ
มันจะเป็นรสชาติยังไงวะ
อุ้ย ไอเชี่ยหน้าตาดูดีสัสเยโด
ไม่ได้เข้ากับหมูเลย
ไอศครีม
ดูดีอะ
ดูดิ
เอ้ยหน้าตาดูดี
ฮันน่ะ ฮันน่ะ ฮันน่ะ
สักทีอะ
กูเคยเห็นเขาทำอย่างนี้ป่ะ
ทำอะไร เฮ้ยกินดีๆดีกว่า
อ๋ออ๋อ อืม
หวานนะ
อืม
อร่อย
ใช่
จริง
อ้าวอย่าทิ้ง
อร่อยจริงอร่อยจริงเชื่อกู
ถ้าย้อนไปถ้าย้อนไปแม่งเหมือนแบบเราใส่นมข้นหวานอ่ะ
โอเคคนต่อไป
ครับผมมาแล้วครับ
เอาสักหน่อยครับพี่
เฮ้ยเอาเอาแล้วเหรอเฮ้ยคงยังไม่ได้เลยวะ
อะไรอ่ะ
โอ้ได้พริกว่ะพริกนรกว่ะ
ไอ้เหี้ยพริกไหนอ่ะมันมีพริก
นี่ไง
โอ้โห
อ่ะ
คือต้องแบบ
นี่นะครับผมจุ่มไปเลยครับ
จุ่มไปเลยเอาแบบทางดุ้นเลยไหมพี่
เออจุ่มไป
เอาแบบม้วนเลยเหรอโอ้โหไอ้เหี้ย
ใช่ จุ่มไปอีกจุ่มไป
หมูคุกฝุ่น
ไอ้เหี้ยไม่คุกไม่ไม่ฝุ่นเลยเนี่ย
เออ ซูมใกล้ไปปะ เออมึงจะซูมใกล้เกินอ่ะ
ต้องต้องรูดไหม
เฮ้ย
นี่
ต้องแบบ
เออรูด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 เนื้อออกเลย
ล้วงเลยเหรอ เอาจริงเหรอ
เออ
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกู
อืม
อร่อย
โคตรเผ็ดเลย
บอกแล้วคือปกติอะหมักมันไม่เข้าเนื้อไงเรามาโดนวิธีนี้รับรองเข้าเนื้อแน่นอน
อืม ไม่ไม่คุณไม่ต้องพูดเยอะคุณหมู
ได้ได้
โทรศัพท์มา วันนี้ผมถือให้เดี๋ยวมันโกงครับมันใส่โปรไว้ แฮ่แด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 ่
เอาเยโวได้กินเหมือนแมนเลยอ่ะ
โอ้
ปิ้งว่ะ
โหกระจอกเกิน
โอ้ ยได้กินเหมือนแมนเลยว่ะ
ไปอย่างนี้รู้เอ้ยไม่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 เดี๋ยวเดี๋ยวคุณรู้แล้วว่าอร่อยไง
ได้
เป็นเจ้าของช่องใช่ไหมครับเชฟปื้ม
ทำอะไรครับพี่
ใช่ครับใช่
กดอีกรอบครับเอ้
เอาผมให้คุณกด
ย
เออ
เลยอ่ะผมให้คุณกดเลย
กดอีกรอบดีกว่า
คุณแอ๊กคุณแอ๊กกดคุณแอ๊กกดโอ้โหเจ้าของช่องโอ้โห
เอ้ย
แฮ่แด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 ่ อะไรอ่ะโอ้โหนมข้น
โอ้โ
เนี่ยเหมือนเหมือนตอนนู้นเลยกูก็จะกินนมข้น
ใช่เหรอ
เออ
เน่เน่เน่
โอ้ร้อนแมนจริง โดนชิ้นอื่นหมดแล้วเพื่อนเอ้ย
อืม ต้องเยิ้มๆอย่างงี้
เยอะ
อ้าวพริกพริกพริกฟางอ้าวเยิ้มเอาเยิ้ม
กูร้อน
เหล็กก็ร้อนใครไม่รู้เหล็กไปวางบนเตา
ร้อนจริงเนี่ยอย่างน้อยก็อย่างน้อยก็ดูดีครับผม
ว่าหล่นว่าหล่น ไม่พอว่ะพี่แมนผมว่าไม่พอ
จริงเหรอ
พี่หมูต้องแบบ
ไหน หมูไหนนี่
เออไหนๆ
ปกติซอเบเขาโรยเกลือฮะซอเบเขาโรยเกลือใช่ปะโอแมนโรยพริกครับ
เดี๋ยวมันเสียก่อน
แตะแตะแตะ
จะเลยละกูวันเนี้ย
รูดเออ
เฮ้ยต้องรูดเหมือนซียูดิโอ
เออ
โหคุณเคี้ยวอ่ะซียูเขารูดอ่ะ
ใช่รูดก่อนเลยครับ
นี่นี่คุณเลียตรงนี้ให้ดูอ่ะครับแล้วรูดเลย
แสดงว่ากินไม่เป็น
อย่ากระจอก
มันต้องชิมรสชาติก่อน
ถ้ารู้ว่าจะกระจอกอย่าดัง
มีเด็กเผ็ดเหรอพี่แมนใส่เยอะๆหน่อย
ใส่ท็อปปิ้งเพิ่มอ่ากันเผ็ดแก้เผ็ดแก้เผ็ด อ่าอันนี้นี่เล่นตามที่หมุนเมื่อกี้นะจริง
เหลือหม่าล่า
มองเหมือนเกลียด
ไงบ้างพี่
ไม่รู้เรื่องเลยตอนนี้ แล้วก็ไม่รู้รสด้วย
ไม่คุยกับใครแล้วอ่ะ
กูไม่รู้ว่ากูจะเผ็ดก่อนหรือกูจะหวานก่อนดีตอนนี้
เฮ้ยโกงหรือเปล่า มาล่าโอ้โห แค่แค่แค่กินอะคือแบบขึ้นจมูกแล้วอะ ไม่ล้วงเหรอ
เทเทเท
มาสายเก่งแล้วผมมาสายเก่งแล้วไม่กลัวอะไร
เอ้ยหมาล่าหมาล่าคุกกุ่น
อุ้ยเชฟปื้ม
อีกด้านหนึ่งมันไม่ได้ว่ะพี่
อ้าวพริกดิครับกลัวเผ็ดก็ใส่ท็อปปิ้งดิ
เอ้ยได้เลยพี่แมนขอมา
พี่มายืนตรงควันแม่งเผาพริกหมา
ไม่ก่อนใส่ท็อปปิ้งใส่นมข้นก่อนเดี๋ยวมันไม่ติด
เอาเหรอ
ใช่
นมข้นอยู่ไหนวะ
นมข้นนมข้นนมข้น
นมข้นอยู่ไหนวะ
พอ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 เอาแค่ติดท็อปปิ้งคุณปื้ม
เออ
อีกด้านหนึ่งอะพี่
เอาอีกสองด้านเลยเหรอ
เออ
เฮ้ยคนจริงว่ะ
ขอแบบ
ปื้มอยู่ขึ้น
ขอแบบรูดแบบ
ต้องต้องเตรียมน้ำไหม
ไม่ต้อง
ไม่ต้องนะไม่ต้องมีน้ำนะ
มีน้ำอยู่แล้ว
โอเค
โอเคเพื่อช่องนะ
อมอมอมสุดครับอมสุดครับคอลึกป่ะครับ
เอ้ย
เพื่อช่องเราเพิ่มเฮ้ยอะไรอ่ะ
ยิงเล่นนานเดี๋ยวเพิ่มหมาล่าให้อีกด้วย
ใช่
เฮ้ยโอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวคุณหันหน้ามาหากล้องก่อนโอ้
โอ้โอ้โอ้
รูดก่อนมึงต้องรูดก่อนรูดเลย
อืม
กัดเนื้อไปด้วยกัดเนื้อลงไป
โอ้โห
ไม่ร้อน มึง acting เพื่อกูการแสดง อืม
เฮ้ยหมาล่ายังแดงอยู่เลยคุณต้องรูดหมาล่าเอาให้หมดดิ
ไม่หมดเลยอ่ะ
โอ้ท็อปปิ้งก็ใส่แล้ว
เออเสียก่อน
เป็นไงดีนะ
ดีดี
อร่อย
อืม
ดีที่กูไม่ตายใช่ไหม
ตบมือครับตบมือ แหม ก็
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องเปียกฝนว่ะดูหัวเลย เดี๋ยวน้องเปียกฝน
เอาเยี่ยหลังคารั่วไปเนี่ย
ยืนตากฝนเมื่อกี้นี้
ก็สำหรับวันนี้น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับซี่โครงยาวแปดสิบแปดเมตรนะครับผมนี่แหละเห็นปื้มเห็นปื้มมันกินอร่อยผมก็ดีใจแล้วนะครับผมดูดิ โอ้โหรสชาติแห่งความอร่อยมันออกถึงหน้าไงโอ้โหดูดิไหลไหลเป็นน้ำอ่ะ อืม
โชว์ดิโชว์ดิโชว์ดิเอาดิมา
ชงมาแล้ว
อุ้ย โอ้ เอาอีกเหรอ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 เฮ้ยยังยังยังไม่พอยังไม่พอ
ไม่พอยังไม่พอไม่
เอา
ยังไม่พอ
พอไม่พอ
เอาท็อปปิ้งเหรอเอาท็อปปิ้งเอาท็อปปิ้งไหม
ยังไม่พอ ยังไม่พอ
แก้เผ็ดแก้เผ็ด
ก็เดี๋ยวเราปล่อยให้น้องปื้มไปหาน้ำตามธรรมชาตินะครับผมก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้นะสำหรับรายการครัวเฮียหมู อี พี ที่ห้านั่นเองนะครับผมสำหรับ อี พี ต่อไปเนี่ยเราจะทำอะไรกินกันก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามกันด้วยนะจ๊ะแล้วเจอกัน
ยังมีต่ออีกนิดหน่อยนะจ๊ะ
ไอ้หมู
มึงดูน้องดิ
ทำไม
มึงไปดูน้องอะ
ทำอะไรเขาไว้อะไปดูดิ
น้องนั่งอยู่ตรงนั้นนะมึงดูดิ
ใช่เหรอ
มึงเดินไปดูเออมึงเดินมึงเดินไปดู
โอ้โหเหี้ยดูชุด
เด็กกำลังนั่งน้อยใจ
มันเผ็ดขนาดนั้นเลยวะ
ดูเขาเขาหาน้ำกินแล้วอะ
ไปเดินไปดูมาใกล้ๆไอ้ปื้ม เป็นไรเนี่ย เป็นไร
เฮ้ยยังไม่เผ็ดพี่